รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โอเคนะคะ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีด้วยนะครับวันนี้พบกับผมในแมครับแรกมาครับอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟของใครก็ไม่รู้นะครับ นี่ต้นฉบับก็มาจากคนนี้นะครับ G A นี่นะครับ channel เขาก็ไปติดตามเขากันด้วยนะครับ เสียงก็อาจจะเบาหน่อยนะครับ นี่ก็เป็น shop นะครับ นี่ diamond อันนี้ไม่รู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 ้ก็มาดูโอ้ อันนี้ diamond แพง ก็มาดูกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น PVP 1อันนี้ไม่รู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 ้ อันนี้ PVP 1มาดูนะครับ นี่นะครับ PVP 1 PVP 1โอเค PVP 1อันนี้อะไรไม่รู้ อันนี้จะเป็น ของอะไรไม่รู้ครับ ก็มาดูกันได้นะครับ ใครเจอผมก็ทักได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไรอ่ะนี่น่าจะข้างบ้าน อันนี้ก็น่าจะหาเอาชีวิตรอดนะครับ อันนี้ก็เป็นสโนว์อะไรพื้นที่น้ำแข็งเฮ้ยพื้นที่หิมะนะครับ ไม่มีใครฟังเลย นี่ก็เป็นโซนของแอดมินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแอดมินเจม อันนี้แอดมิน บีมเพื่อนเกณฑ์ อันนี้ปอน อันนี้เกณฑ์ นิต้า อันนี้เจม เพื่อนเกณฑ์ อันนี้ ใครก็ไม่รู้ โอเคนะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนของยศนะครับยศต่างๆ VIP 50 d t a g VIP 200 d t a g VIP S 150 d t a g อันนี้อันไม่รู้100 d t a g อันนี้200 d t a g 200 d t a g 250 d t a g 300 500ยศยูทูบเบอร์ยศ YouTube 500 sub 50 บวก โอเคนะครับ ใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า